นะคะ รวมไปถึงคนเก่งของเราก็อยู่ที่สุราษฎร์ธานีด้วยเช่นกันค่ะคุณผู้ชม พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศเมื่อวานนี้ค่ะ ชาวสุราษฎร์ธานีนะคะก็ร่วมกันต้อนรับน้องเทนนิสค่ะ นักเตะสาวเหรียญทองโอลิมปิก 2024 2 สมัยซ้อนกลับบ้านอย่างอบอุ่นค่ะ โดยเมื่อวานนี้นะคะ เวลา 8 นาฬิกาที่สนามบินนานาชาติจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านก็มารอให้การต้อนรับเรืออากาศโทหญิงพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจหรือว่าน้องเทนนิสค่ะ นักกีฬาทีมชาติไทยในการกลับสู่ภูมิลำเนาจังหวัดสุราษฎร์ธานี Hero Homecoming นะคะโดยบรรยากาศก็โอ้โหคึกคักค่ะ มีพี่น้องประชาชนหน่วยงานต่างๆ โดยเฉพาะเด็กๆนะคะ เด็กนักเรียนเนี่ยแต่งชุดเทควันโดมาร่วมต้อนรับกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ครับ ครับซึ่งต่อมาในเวลา 8:30 น.ครับน้องเทนนิสพร้อมผู้ติดตามนะครับเดินทางถึงสนามบินนานาชาติสุราษฎร์ธานีด้วยสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ FD 3235 คณะต้อนรับนักกีฬาตั้งแถวต้อนรับอย่างพร้อมเพรียงเลยนะครับแล้วก็มอบช่อดอกไม้ให้กับนักกีฬาโดยมีนายสิริชัยวงศ์พัฒนกิจผู้เป็นพ่อของน้องเทนนิสเนี่ยนะครับรอต้อนรับแล้วก็มีจูเนียร์นะครับเพื่อนคนสนิทจูเนียร์ก็คือรามณรงค์วิเศษเสวกวิหารีเดินทางมาพร้อมกับน้องเทนนิสด้วยนะครับจากนั้นได้มีการจัดขบวนรถแห่ฉลองชัยและแสดงความยินดีกับฮีโร่สาวเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกอย่างยิ่งใหญ่โดยเริ่มจากเทศบาลเมืองท่าข้ามผ่านเส้นทางสำคัญสำคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ร่วมแสดงความยินดีและภาคภูมิใจกับลูกหลานของตนเองที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดและประเทศไทยท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับโดยทีมของน้องเทนนิสนะครับได้เข้าสักการะศาลหลักเมืองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีเคารพนับถือและขบวนสิ้นสุดที่สะพานนฤทธิ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ค่ะพอมาถึงที่สะพานนฤทธิ์นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของพิธีมอบรางวัลแก่น้องเทนนิสค่ะ โดยผู้ให้การสนับสนุนแล้วก็หน่วยงานต่างๆ รวมทั้งหมด 13 หน่วยงาน ซึ่งสมาคมชาวอำเภอกาญจนดิษฐ์ให้การสนับสนุนมอบเงินสดจำนวน 1 ล้านบาท เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจอีกด้วยนะคะ เมื่อวานนี้มีหลาย ๆ หน่วยงานจริง ๆ ค่ะ รวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่มาร่วมต้อนรับน้องเทนนิสกันสองข้างทางตลอดขบวนแห่ผ่าน
อืม ครับ
มีการขอจับมือขอลายเซ็นแล้วก็มอบช่อดอกไม้นะคะเป็นบรรยากาศที่คึกคักในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวานนี้
ครับผม ครับ อืม เมื่อวาน